สวัสดีจ้ะพี่น้องทั้งพ้องเพื่อนหญิงชาย ทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่ทั้งบ้านไกลบ้านใกล้ วิถีไทยฟินยังถวิลห่วงหา โอ้แฟนจ๊ะโอ้แฟนจ๋าที่มีเมตตา ขอบคุณที่ช่วยเสริมส่ง ให้ต้อมนี้เดินไปตรงเป้าหมาย แม้หนทางจะยาวไกล ก็ถึงจุดหมายแล้วทุกท่าน ความสำเร็จในครั้งนี้ มาจากพี่มาจากน้อง ที่มาช่วยประคับ ประคองวิถีไทยฟินกราบขอบคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟินหลังจากที่ต้อม ห่างหายไปประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยสบายค่ะ เป็นสาวน้อยขีดแดง2ขีดนะคะ ท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงเป็นปกติแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศ งานฝีมือที่ต้อมทำนะคะ ช่วงนี้ ขอโชว์ ช่วงนี้จะเป็นช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น ใบสนต้นสนที่ต้อมเคยไปเก็บมานะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ เอามาประดิษฐ์เอามาประกอบให้เป็นลูกบอลค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะ ช่วงนี้ ประชาชนชาวฟินแลนด์เขาก็จะนิยมเอาไปห้อยตาม หน้าบ้านนะคะ ท่านผู้ชมแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้อมขอ <laughs> ห้อยเป็นแบบนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็บางบ้านนะคะ ก็จะติด อุ้ยกระโปรงยาวกระเยียบแต่กระโปรงเจ้าของนะพี่น้องจ๋า อันบอไซก็ยักสวยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ยังจะเป็นสไตล์ชุดหมาดามอยู่นะคะ ท่านผู้ชมชุดไทยรออีกนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะต้อม เอาไฟประดับค่ะท่านผู้ชมเป็นไฟที่ สามารถ ใช้ประดับข้างนอกนะคะ คือหิมะตกลงมาเยอะๆ อากาศหนาวติดลบแค่ไหนก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดข้างในบ้านได้ค่ะนะคะ อันนี้นะคะ ลูกนี้ อันนี้เป็นขนาดใหญ่นะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 45 เซนติเมตรถึง 50 เซนติเมตรนะคะ นี้ลูกหนึ่งต้อมจะขายอยู่ที่ 35 ยูโรค่ะ 35 ยูโรก็ประมาณคิดเป็นเงินไทย 1 ยูโรคูณแค่ 36 บาทนะคะ ก็ประมาณ 1,260 บาทค่ะท่านผู้ชมนะคะ เหยียบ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 สินเจ้าของโอ้ยพี่น้องนะคะ แล้วก็ลูกเล็ก ตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่35เซนค่ะนะคะต้องขายอยู่ที่20ยูโรก็ประมาณ720บาทไทยค่ะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวต้องขอห้อยไว้ก่อนนะคะ <laughs> ขอห้อยหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ จากป่าธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมที่เอามาใช้ประดิษฐ์แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ <laughs> ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมก็พอทำเสร็จแล้วนะคะต้อมก็จะมีริบบิ้นอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมจ๋า ว้ายพี่น้อง เนาะ เยียบกระโปรง ริบบิ้นอันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะต้อมก็จะเอามาพับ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 นะคะ <laughs> ขออนุญาต พับอย่างนี้ค่ะถ้าอันใหญ่ต้อมจะใช้ประมาณ6ชั้นนะคะท่านผู้ชม แต่อันนี้ต้อมนับผิดแล้วนี่อันนี้5ชั้นนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ตัดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปแล้วเนี่ยจะตัดไปแล้ว ต้อมก็จะมาฉีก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 อย่างนี้นะคะเพื่อให้มันเป็นดอกดอกดวงดวงนะคะเหมือนกับดอกไม้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาลวดมามัดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ใน ชายอย่างนี้นะคะเราสามารถที่จะเอามาตัดเป็นปลายโบก็ได้นะคะแต่นี้ต้อมไม่ตัดต้อมเอาทิ้งไว้อย่างนั้นเผื่อว่า คนซื้อเขาอาจจะอยากตัดเอาเองนะคะท่านผู้ชมอันนี้เหลืออยู่อีกอันนึงนะคะที่ต้อมยังไม่ได้มัดนะคะเดี๋ยวต้อมมัดเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ขอหน่อยขอเดินขอหน่อย โอ้ยพี่น้องกระโปรงไฟ ต้อมก็จะมาผูกไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้มันค่อนข้างจะผูกยากสักนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน ใบมันแหลมค่ะ ใบแหลมนะคะ เดี๋ยวต้อมขอผูกเป็น <laughs> ตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเดี๋ยวยังไงก็ ค่อย ทำให้มันแน่นหนาอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นลูกบอลที่ต้องประดับไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเป็นไงคะท่านผู้ชมจ๋า ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสกำลังจะมาแล้วนะคะเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้อม เอางานฝีมือที่ต้อมทำมาฝากท่านผู้ชมค่ะแล้วยังไง ต้อมฝากให้กำลังใจต้อมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะขอเพิ่มเติมขายหมดแล้วนะคะลูกค้าสั่งจองทั้งหมดเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ต้อมก็จะเอาไปส่งลูกค้าเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ